สวัสดีครับพบกับต้อม TC AUTOHAUS กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ต้อมมีรถรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นพิเศษครับของ Mazda นะครับผมที่อยากนำเสนอมากเลยครับผมคันนี้เป็น Mazda 3 1 รุ่น 100 ปีครับเป็น Anniversary ตัว Edition นะครับผมซึ่งคันนี้ต้องบอกก่อนเลยครับคันนี้มาพร้อมกับตัวสีรถครับ Snowflake นะครับผม White Pearl เป็นสีพิเศษของเขานะครับผมมาพร้อมกับภายในครับเป็นสี Burgundy ครับเป็นเบาะสีแดงครับผมสวยงามมากเลยนะครับผม คันนี้ต้องบอกก่อนเลยครับว่าเป็นรถคันที่เขาผลิตขึ้นมาเพื่อฉลอง100 ปีครับของ Mazda นะครับในการก่อตั้งบริษัทนะครับผม Mazda เนี่ยถูกก่อตั้งบริษัทเมื่อ 1920 นะครับผม เรามาพูดถึงตัวรถกันเลยดีกว่าครับคันนี้มาพร้อมกับเครื่อง Skyactiv-G นะครับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับผมแรงม้าอยู่ที่ 165 แรงม้านะครับผม แล้วก็คันนี้รองรับน้ำมัน E85 ได้ด้วยนะครับ มาพูดของตัวรถกันเลยนะครับตัวรถเนี่ยคันนี้จะมีความพิเศษคือเขาจะมีติดสัญลักษณ์ตัวรุ่น100 ปีนะครับก็จะมีตรงที่ ดุมล้อนะครับทั้ง4วงเลยนะครับ แก้มซ้ายขวานะครับผมของข้างหน้านะครับก็จะมีติดรุ่น100 ปีนะครับ ตรงหัวหมอนนะครับโลโก้บนหัวหมอนนะครับตรง เบาะคู่หน้านะครับก็จะมีโลโก้100 ปีนะครับและที่สำคัญคือกุญแจรถครับถ้าเราพลิกด้านหลังปุ๊บก็จะมีโลโก้100 ปีเช่นกันนะครับผม เรามาพูดถึงออปชันตัวรถมันมีความแตกต่างจากรุ่นธรรมดายังไงคันนี้เราถือว่าจัดออปชันมาค่อนข้างเต็มเลยครับก็คือ อย่างแรกเลยครับ Sunroof เป็น Sunroof ไฟฟ้านะครับเปิดปิดได้นะครับผม ด้วยระบบไฟฟ้าไฟหน้าเนี่ยไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับ LED นะครับผม ต่อมาครับก็ข้างในนะครับ ตรงถึงตรงประตูก่อนนะครับประตูก็จะมี Smart Entry ครับสามารถใช้งานได้ทั้ง4บานเลยนะครับ ส่วนภายในก็จะมีเรื่องของเครื่องเสียง Bose ครับ เป็นเครื่องเสียง Bose เบาะไฟฟ้านะครับเฉพาะคนขับนะครับผมแล้วระบบการขับขี่ปลอดภัยก็คือมีระบบ Blind Spot ให้ด้วยนะครับเตือนจุดอับขณะเร่งแซงนะครับแล้วก็ตรงข้างหน้าครับก็มีระบบ Heads Up Display ครับแสดงสถานะการขับขี่บนกระจกบังลมหน้าให้เราเห็นได้เลยนะครับผม คันนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับเพราะราคามือหนึ่งเนี่ยตอนนั้นขายอยู่ที่ 1,237,000 บาทเท่านั้นนะครับผม แต่คันนี้มาในเลขกิโลอยู่ที่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม กับราคาเพียงแค่ 699,000 บาทนะครับผมรถสวยงามครับสภาพพร้อมใช้งานได้เลยครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อต้อมทางข้างบนนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถนัดหมายเพื่อเข้ามาชมรถจริงได้เลยนะครับผม สนใจอยากเข้ามานัดหมายไงโทรนัดต้อมแจ้งล่วงหน้าก่อนนิดนึงนะครับผมวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ